สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชม YAMAHA นะครับ PSR-E313 นะครับเนาะ สภาพก็เป็นสภาพใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หน้าจอภาษาอังกฤษ ให้ดูหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ลงจังหวะไทยได้นะครับ เล่นได้ครั้งละ1จังหวะ เดี๋ยวลองคีย์ให้ดูครับ นะครับ ลงจังหวะจากโรงงานนะครับ นะครับหม้อแปลงเป็นตัวนี้นะครับหม้อแปลงใหม่หม้อแปลงเทียบนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ